ลบออกไป
<laughs>
ดูสิดูสิมาดูดูกดกดให้หน่อยกดให้หน่อยเออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ไป
เอาให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เร็ว เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยขวดไอ้เหี้ยนี่ล้มหมดเลยขอโทษครับ
ก็มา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 
เฮ้ย
เฮ้ยม่วงโอ้โห
เอ้ ยพีเนตี้
ได้อยู่ได้อยู่
Oh you are you
บอกสิบห้าบาท
ไปไปไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
แบนเซตหาพ่อม
We don't have time to explain
มันเปลี่ยนแล้วไง ไอ้แบรนด์ Z มันไปแบรนด์ S แทน
อะไรสู้แพนธีออนนะ
garen ไง
เออจริงด้วย
โอ้โห
แล้วตอนมึงพูดกูหันไปเห็นหน้ามันพอดีแล้วแม่งเหมือนมีติ๊กถูกขึ้นมาไง
เออ
skin กูเทพอะ
ใช้ได้เลย ส้มมา
ทำเสียงอย่างนั้นทำไมวะหรือจะเอาอันนี้
ครับ
โอ้โหหนักเลยเฮียไอสัตว์เอลวิสมาเองเลยทรงผม
นี่แหละอุ้ยกูไม่เคยเล่นแม่งเลยวะ
แคมแอมเลย เหรอ
โคตรเหี้ยเลย skin เหี้ยเลยวะ
แล้วทำไมมึงถึงมี skin นี้ส้นตีนนี่เยอะวะ
กูไม่รู้เป็นไงโมเดลเท่ปะ
เป็นไง
เท่
โคตรเท่อะไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็น skin ไหนเท่เท่านี้มาก่อน
เป็นไงโอ้โหดาวกระจายแบบโคตรคมอ่ะอันเนี้ย
เนี่ยกดท่า warp ดิท่า warp ดิ
นี่โอ้โห
เดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูเดินไปก่อน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ
แล้วพวกมึงรอที่เดิม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
<laughs> ยืนนิ่งด้วยโอ้โห
แค่ยืนแค่ยืนเท่ๆ
นี่ดูท่าเต้นอ่ะโอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สวยเลย
โอเค
พ่อมึงตาย
มัวแต่ดูกูอะน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไม่ระวังตัวเองเลย
ไอ้ดำเอ้ย
โอเคเดี๋ยวเรียกแฟต
ไม่เหี้ยไม่มีมานานแล้วนี่หว่าสัส
อะไรเขาเนี่ย เฮ้ย อีเหี้ยแผ่นแฟตเอากู อ้าว <laughs>
ให้เขาเข้าไปเหี้ยแล้ว
มาสู้ไม่รู้จักที่ต่ำที่เหม็น
ไอ้แม็กอยากออกกราฟเลยป่ะกูจะได้ขึ้นไปช่วย
พิมพ์คำ
กูกำลังตามไปอ่ะถ้ามึงยื้อได้นานพอ
กูกำลังมากูมาทางนี้
ตาถึง
อุ้ย ตันสวยตันสวยต้องบอกเลยว่าตันสวยมาก
ตาย
โอเค
วิ่งวิ่งลงมาหากูหน่อยตา ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เฮีย
มันไม่หกเลยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย
เฮลโหล
โอ้โห <laughs> มันหกพอดีเลย
<laughs>
เฮ้ยสวยจ้ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เฮียแบ็คนี่หว่าไอ้สัส
ขึ้นขึ้นขึ้นตา
โอเค
โอเคเต็มเลย
อุ้ยสันโอ้โห แม่งย้ำบนว่ะนะ
เฮ้ย ไม่ทำงั้นน่ะ
ชี้ก็ไปไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้ขึ้นอีก
ย้ำจัด
มาเร็วจังวะวินวอล
โอ้มันตายเลยเหรอ
ไป <laughs> ที่ตายยี่โกงจัด โอ้
สามตัว
ครับ <laughs>
ไอ้เออ
ก็ฝ่า
คุณก็แผ่นมาไอ้สัตว์เล่นยิง
กูเล่นห้าวเสร็จแม่งติ๋มเลยสัตว์
ห้าว
มาแล้วมาแล้ว
เอามาจริง
มาในเวลาที่สายไปเอามัน
ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเหมือน
มันจะได้กู
อ๋อ
เฮียทำไงดีเนี่ยกูต้องเลือกสักตัวใช่ไหม
เฮ้ยเอากลางดิมันขึ้นไปได้ต้าสามตัว อยู่นี่อยู่นี่เคเล่นอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิยิงดิยิงดิ
โอ้โหชิไม่ตาย
เฮ้ยโห รับรับหน้าที่เป็นไฟเตอร์นะครับ
กูมา กูมาดม
เออสวย
ทำอะไรกูไอ้สัตว์
สวย
สวย
อย่าลิบลี่ ลิบลี่
ลิบลี
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูถือว่าคุกวงในก็ดู
วงในจัดรับหน้าที่เป็นไฟเตอร์แทน
เออ <laughs> มึงกันเพื่อนมึงยังไงวะ
โอ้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 
อาร์ตทำไม่ได้
ใครหมด
สวย
โดนโทษ
โอ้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 
หนีหนีมาหนีมา
เฉาหนีมา
เช่าหนีมา
สไลด์มายิงในใส่กู
สวยมาก
ธนาคารได้เหรอวะ
เฮ้ยเดินขึ้นไปแล้วทันปะกลับละกลับละไม่เอาละ
เฮ้เฮ้ อ่ะ
เฮ้ย เงินไม่ต้องกลัวมึงไม่มีทางตายแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จริง
พ่อมึงไงไอ้สัตว์
ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไอ้เหี้ย
เอาอันนี้เลยตามมึงเลย
กดแฟดกดเฮียไม่รู้นักหนาใส่กูไอ้เฮียไอ้
ไหนให้อ่านเลย
กดทุกปุ่มอะ
กูเนี่ย มึงบ้าป่ะเนี่ยไอ้สัตว์
กดทุกปุ่มใส่ซับไป
โรคจิตเปล่าวะไอ้เฮีย
โอ้ยเบาจัดอ่ะ เสร็จเบาจัด
สุดท้าย
เคลินมาไอ้
เหี้ยดาเลียแฟด
ไอ้เคส
โอ้โห กูก็บางเหมือนกันนะเนี่ย
แม
โอ้โห
เออแล้วแล้วตายหมดนี่
เฮ้ย
ไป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 
ไอ้เหี้ยโอเค
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ต้องมาวิ่งไล่กันหรอกไอ้เหี้ย
ว้าว ชิบหายแล้วมังกร เฮ้ยสวยมาก
เราอย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่
เฮ้ย
ชิบหายกูตาย
สมัยเหม็นนะ โอเค
เอากูโอ้ย
ไม่
เฮ้ย กูได้กลับไป reset ไหมเนี่ยเฮ้ย
อืม
เอ้ามีตัวปลอมเหรอ
โอ้ไม่ตายเว้ย เออวะมันมีตัวปลอมด้วยวะ
ไอ้สัสจะทำงั้นกันจริงเหรอ
มึงเอาเหรอเอาจริงอ่ะไม่ไม่ทำเกินไปแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยวนึกว่าติดกับแพงนี้ไอ้อาร์ต
เฮ้ยได้อยู่
เออเออไม่อะ
เฮ้ยสวนได้นะ
กำลังไป
ทำไมสวนได้นะกูมาอยู่ในวงคนเดียวเนี่ย
กูไล่กูเอาให้กูเอาให้
มันคืออะไรวะ
เห็นด้วยเห็นด้วยแค่คนเดียว
เออ
โอ้โหออกไม่ได้
สงสัยมีกูคนเดียว ที่คิดอย่างนั้น เฮ้ยสวยสวยจ้ะ โซโล่บาลอนเลยเหมือน
ต้องมารันไหม
น้ำเงินมึงเฮ้ยน้ำเงิน
<laughs> เลือกใครนะ
อะไร
เฮ้ย
ก็ตีจริงเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูบอกกูโซโล่มาหรอ
บอกให้โซโล่เฉยๆได้ไม่ได้มันก็อีกอีกเรื่องนึง
ไอ้
มาสิมาสิมาสิ
เมสซี่นึกครึ้ม
โอ้โหไอ้ที่เราที่เราตีอ่ะ
โห ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์
เฮ้ยเดินเลยเดินเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดินเลย ไปเอาสองตัวบนไป
ห่วยอ่ะ
เอา
ไม่ ไม่ได้จะรู้ ไม่ได้จะรู้ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
<laughs>
ไม่หวานไม่เหี้ยอะไรไปเลยเหรอไอ้สัส พี่มาทำอะไรอ่ะ
เออเขาก็มีของ
เฮ้ย
โอ้ยที่ไม่โดนเหรอ
เพื่อความสะใจ
ลงดาบแม่งไอ้เหี้ย
โดนโดนตัวเดียวไอ้เหี้ย เอ้ย
ไอ้
<laughs> กลับแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงวางขนาด
เขี้ยวอ้วนดันบ้านกู
ว้าย
อ้าว
น่าใส่ก็ไม่แย่นะใส่
ไอ้ระวังตายหมดนะ
โอเค
เออกูตายแน่เลย
เอาไปเลย
แบบก็แปลกๆว่ะ
แบกตัวอะ
ต้องมีแบบนี้ทุกตาเลยเหรอ
เออนั่นดิ ช็อตตื่นเต้นอะ
มีความสุขอะไอ้เหี้ย
ชอบอะไรยากๆบอกแล้ว
อสูรินแรกมา
เป็นความสุขให้ประชา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาทีนะ
น้ำเงิน
ช็อตเด็ดกีฬาดัง ช็อตเด็ดเลย
โอ้
เว้ย
เอ้ยใครคอมเมนต์ได้หยุดได้ไอ้สัตว์ ไอ้ไอ้ฝันเหรอไอ้ฝันเหรอเดี๋ยวมึงโดนกู
อ๋อ
ยอดเลยวะ
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์
ไอ้แม็กอีกคนแล้ว
เอ้ย
What the fuck ไอ้ดูพอไอ้ดูพอ ถือว่ากูขอว่ะ
ขออนุญาตสั่ง
โอ้เพแท็ก
เฮ้ย
สัตว์นี่นะ
บอล
ไอสัตว์นี่นะ
กูเห็นแล้ววิ่งไปอย่างนั้นไหนไอ้เหี้ย
อีโอปาโมดถึงดาว
ไม่มันดักรอมันไง โอ้โอ
เอาเฮ้ย
โอ้โอ
เอาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นเฮียให้รถถังไว้ตัวเดียวทำห้าว
มึงรักกูกี่ตัว
ไปไหนวะอีกอ้วน
เฮ้ย เนี่ย แล้วไปไม่รอกัน
มันนึกว่ากูจะเอาก๊อตคิงมาต่อยกับมันแน่เลยวะไอ้ดาเลียเนี่ย เข้าเกมมาเจอโอ๊ตปราโมท โอ้ยเหี้ยคลิปนี้ฮาวอ่ะ
โดนอีกแล้ววะเหี้ย
ร้านไม่ให้หมดเลยเฮีย
ไอ้ดู
โอ้ ไปไหนเนี่ยกูถามจริงมันมีอะไรตรงนั้นไหนสัตว์ไอ้เหี้ย
สิบวิ
ไอ้ขวดนี่แม่งอะ
โอ้โหไอ้สัส
สัตว์มาดิโดนโอ๊ตปราโมทสับ
ไอ้ตาหยุดดีไอ้เหี้ย ตัน
เหี้ยจากลุกกลายเป็นลับ
มึงก่อน
กลายเป็นเกย์ตุรกีเลยกู
เออมังกรนะ
อะไรวะ
ไอ้สัตว์
เอ้ยแต่มังกรก่อนแล้วมึงไงมึงถามไม่ได้
เกย์ตุรกีแม่มึงอะ
เอ้าเหี้ย
เอาโอ้โหน้ำเงิน
ตีพี่ตา
ไอ้เหี้ย step back อ่ะ
อืม
โอ้โหไม่ทันด้วย
เกย์ตุรกีโซโล่มังกร
ไอ้ตามันหาไปเหี้ยเดี๋ยวดัง
นั่นไง
ถอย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
หลัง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 เยอะ
เต็มเลย
โอเค
เลอะอย่างหลังเยอะ
ไปละ Oh my god ลาก่อน
เฮ้ยอาร์ตอาร์ตพอแล้วอาร์ตขอกลับมาแบบมีชีวิต
ไปไปกลับกลับกลับ เงินมันนำห้าพันได้ไงวะกูอยากจะทราบว่ะ เออนั่นดิเนาะ
ไม่รู้ไง
เหี้ยไข่วะที่
ไอ้เหี้ยเกตุรกีเกตุรกี
เล่นเยอะๆมันไม่ฮาเลยไอ้เหี้ย
โอเคโอเคเป็นตุ๊ดอิหร่านก็ได้
<laughs>
มันจะเนียนบ้านเปล่าวะ
อย่าแปลเป็นกูเลยเว้ยเหี้ยไม่มีใครกลัวกูนะตอนเนี้ย
ว้าย ที่นี่มา
มาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยกูวางผิด
โอ้โห เรียบร้อยว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันเก็บเราเรียงตัวแบบนี้ได้เลยวะ
เหม็นแล้วว่ะตอนนี้
เออนั่นดิทำไมมันเป็นงี้วะ
คอมมันดีนะเนี่ย
ฆ่ามันไม่ตายด้วยเดี๋ยวนั่นแหละ
โอเค โอเค
แคทเลนมันยิงฟรีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเร็วอะเมื่อกี้โคตรถึกอะมันอันตีโดนกี่ตัววะ
เออ ใช่รับมาได้
อยู่ข้าวเลยว่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
ต้ารับพี่เต้ปิดยังอะ
เปิดอยู่
อยากตัดผมไว้เหี้ย
ปิดยังอะไรวะ easy ด้วยเหรอจ๊ะ
เหี้ย easy
ไอ้เหี้ยเจอโอ๊ตปราโมท
ได้เล่นอย่างเหี้ยเลยพีบีซี่ไอ้ควายนาเอ้ยเหี้ยเล่นเบียด
เอ อ ควายนาด้วยไม่มีนาเนี่ย
ไม่มี
อืม